คุณสรยุทธคุณไบร์ทครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆจริงๆพันตำรวจเอกธนาชูวงศ์เนี่ยพร้อมกับคณะเนี่ย
อืม
มีนโยบายในการทำงานไปโดยที่ไม่ต่อร้องต่อเถียงใครไม่ชี้แจงใคร
อืม อืม
แต่ในเมื่อวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ขึ้นมาให้ข่าวโจมตีข่มขู่สร้างความเสียหายให้กับองค์กรตำรวจ
อืม
ซึ่งทุกตำรวจทุกคนยังมีตำรวจที่เป็นดีๆอยู่เยอะนะครับไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่รัฐล้มเหลวตำรวจล้มเหลว
ครับ อืม อืม
องค์กรพังไม่ใช่นะครับอย่าไปพูดอย่างนั้น
อืม
ถ้าคุณจะพังคุณก็พังไป
อืม
พวกเรายังรักในอาชีพตำรวจเราโตมาจากอาชีพตำรวจเราไม่เนรคุณเครื่องแบบสีกากีที่เราเราสวมใส่อยู่
อืม ครับ
เรามีอยู่มีกินเรามีเงินเดือนทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพตำรวจถ้าคุณจะเนรคุณคุณก็เนรคุณไป
อืม อืม
คุณไม่ต้องมาทำลายองค์กรแต่ถ้าคุณทำลายองค์กรคุณก็ต้องเจอกับตำรวจด้วยกันนี่แหละที่จะมาต่อต้านคุณ
ครับ อืม
ต้องการที่เราตำรวจสีดำพวกนี้ออกจากวงจรไป
อืม
ไปหาอาชีพอื่นนะครับ
อืมอืม
นะครับก็
คือ เชิญนะเชิญท่านฮะ
ครับ
อืมดูดูอัดอั้นดูอัดอั้นตันใจนะเนี่ยฮะ
เรา เอ่อผมว่าผมต้องนำเรียนนะว่าองค์กรตำรวจเนี่ยมันก็มีเมฆดำๆปกคลุมอยู่เทาๆปกคลุมอยู่นานนะ
อืม ครับ
แต่ตำรวจเนี่ยไม่กล้าลุกมาพูดไม่กล้าที่จะออกมาทำอะไร
อืม
เพราะว่าเพราะเพราะว่าบางคนจะมองตัวเองว่าเป็นเทวดาสามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างไม่มีใครทำกูได้
อืม อืม อืม
กูมากูทำได้ทุกอย่างกูสั่งตรงนู้นได้ตรงนี้ได้จงหน่วยงานอื่นไม่ต้องยอมหมด
อืม อืม
มันไม่ใช่นะ
อืม
มันไม่ใช่คุณไม่ใช่เทวดาคุณคือประชาชนคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีฤทธิ์เดชอะไร
อืม
อยู่อยู่อยู่ในอ่าอยู่ในพื้นฐานรัฐธรรมนูญเดียวกัน
อืม
ผมไม่ได้มองว่าใครเป็นใหญ่หรือไม่ใหญ่นะแต่ผมมองว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่ากัน
ครับ
เมื่อถูกดำเนินคดีก็ต้องโดนคดีเหมือนกัน
อืม
เป็นตำรวจเป็นเจ้าที่ต้องโดนหนักกว่า
ใช่ครับโดยหลักกฎหมาย
โดนหนักกว่า
อืม
นะครับต้องโดนหนักกว่าคุณไม่ไม่ใช่เทวดาแล้วผมไม่ได้มองเทวดาคุณคือผู้ต้องหา
ครับ อืมอืมอืม
ครับ
เอ๊ะผมถามเป็นความรู้ไอ้ถ้าเกิดอ่าทุนทรัพย์ฟอกเงินถึงสามร้อยนี่มันต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของ ดี เอส ไอ จริงหรือเปล่า
คือคือคือบางส่วนเนี่ยคนเนี่ยกำลังพยายามที่จะดันคดีไปที่อื่นเพื่อไม่ให้อยู่กับชุดนี้
อืม ครับ
ชุดอื่นผมจะเชื่อนะชุดอื่นอาจจะไปเคลียร์ได้เคลียร์เสียได้แต่ชุดนี้เล่นจริงทำจริงนะครับเล่นจริงทำจริงนะครับก็ต้องต้องบอกก่อนเล่นจริงทำจริงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
อืม อืม อืม
จะพยายามบิดบิดหลายๆอย่างผมต้องบอกว่า
อืม
มีการติดต่อเจรจาที่อยากจะให้จบเรื่องนี้แต่พวกเราไม่ยอม
ฮะ
นะครับพวกเราไม่ยอมชุดการสอบสวนไม่ยอม เราต้องการปัดกวาดบ้านตัวเองนะครับ
อ๋อมี หมายถึงอีกฝากหนึ่งมีความพยายามมาเคลียร์ให้จบเรื่องนี้เหรอฮะ
ครับมีมีการติดต่อพยายามนัดกินข้าวนะครับนัดพูดคุยไม่คุยนะครับไม่คุยเราบอกว่าเราไม่คุยครับ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ากำลังบอกว่าพยายามจะหาทางให้พ้นจากคณะพนักงานสอบสวนชุดนี้ถูกไหมฮะ
ครับก็อ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมทางพนักงานสอบสวน อะไรเป็นการทะเลาะกันไม่ใช่ครับไม่ใช่มันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานที่เราได้มาแล้วเราขอเดินตามพยานหลักฐานทุกขั้นทุกตอนมีอัยการเข้ามาเป็นที่ปรึกษา
อืม อืม อืม
แล้วใครจะไปเดินออกนอกเกณฑ์หน่อยครับคุณสรยุทธ์คุณไหม
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีใครจะกล้า
อืม
ท่านอัยการก็ยังดูข่มขู่เลยเห็นไหมใช่มันจะใช่เป็นองค์กรอาชญากรรมไหมครับ
อืม อืม ที่มีการถ่ายภาพอะไรนั้นใช่ไหม
ใช่ครับคุกคามเขาครับ
อืม
เขามาทำหน้าที่มาช่วยตำรวจในการดำเนินคดีผู้ต้องหาตามกฎหมาย
อืม
แล้วก็ไปลักถ่ายภาพไปนู่นไปนี่นะครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าผมต้องบอกเลยว่า คุณคุณทำลายฝันและกำลังใจของที่ทำงานไม่ได้หรอก
อืม
ทุกคนยังยิ้มแย้มหัวเราะเพราะเราเชื่อว่าเราอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย
อืม
แล้วเราเชื่อมั่นในศาลสถิตยุติธรรมที่จะเอากลุ่มพวกนี้มาลงโทษนะครับ
อืม ครับ อ่าไม่มีหวั่นไหวใช่ไหมเพราะอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะติดคุกแล้วมาทำแบบเนี้ยเขาพูดนะ
นี่ที่มาข่มขู่เจ้าหน้าที่นะผมต้องลุกขึ้นมาครับเนี่ย มันจะไม่หวั่นไหวอะไรในเมื่อพยานหลักฐานมันเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริง
อืม อืม
ผมว่าคนหวั่นไหวอะไปดูหน้าดูตาดูดีๆนะดูแววตาดูการพูด
อืม
นะผมอยากให้พี่น้องประชาชนรับฟัง
อืม
นะครับ บางทีเรื่องบางเรื่องประชาชนยังไม่รู้กฎหมายวิธีการพูดของคนบางคนที่จะพยายามบิดเบือนประเด็น
อืม อืม
นะครับ
อืม
ทุกทุกทุกเรื่องเนี่ยคุณอาจจะจบได้แต่เรื่องนี้คุณ คุณจบยากนะครับเพราะว่า มีเจ้าที่หลายส่วนเข้ามาช่วยดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
อืมอืม อ่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหนี่กลายเป็นที่ท่านเชื่อว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมด้วยซ้ำไปเนี่ยที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้เนี่ยที่กำลังทำคดีอยู่นะ
ครับ
อืมอืมอ่ะ ขอบคุณมากครับ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบเพราะฉะนั้น
คือคุณสรยุทธ์ถ้าถ้าถ้าคนคนคนประเภทนี้
ครับ
โตไป บริหารบ้านเมือง
อืม
คนที่ขาดคุณธรรม
อืม
ขาดเมตตาธรรม
ครับ
มีจิตใจในการที่ ไม่สุจริตคดโกง
อืม ครับ
คุณสรยุทธลองคิดดูว่าถ้าโตไปมันจะเป็นภัยร้ายต่อประเทศไหม
อืมอืมอืม เรายืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องอิจฉาริษยาตำรวจทะเลาะกันเองเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่มีตำรวจก็ต้องกวาดบ้านตัวเองเพื่อให้บ้านตัวเองสะอาดแล้วถึงจะไปดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้ตำรวจ
อืม
เลี้ยงตำรวจสีดำไว้
อืม
แล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วคิดเลยเขาจะไปดูเขาก็ไปทำประโยชน์เพื่อตัวเองนั่นแหละครับเขาไม่ได้ไปทำเพื่อส่วนรวม
โอ้อ่ะ เดี๋ยวได้ติด
ไม่ทะเลาะกันนะคุณนรุคุณสรยุทธ์
ครับ เข้าใจฮะ
ไว้พวกผมไม่ทะเลาะกันนะผมผมเคยทำงานร่วมกันไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองนะแต่ตำรวจต้องมีอุดมการณ์ในการทำงาน
อืมอืม ครับ
ถ้าเราไม่มีอุดมการณ์เราก็คือโจรดีๆในเครื่องแบบนั่นแหละนะครับ
อืมอืม
เข้าใจไหม
เข้าใจฮะที่สุดเนี่ยกระบวนการพิสูจน์ก็จะปรากฏในที่สุดแหละทางศาลถูกไหมครับท่านฮะ
เออ เราเชื่อศาลสถิตยุติธรรม
อืม อืม
นะครับเราเชื่อเราเชื่อแล้วเราก็ต้องนำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
แต่ อืม
ไปชี้แจงให้ศาล เข้าใจ ทุกเรื่อง ที่มันเป็น ประเด็นเนี่ยเราเราเราพยายามทำทุกเรื่องทุกขั้นตอนทุกวิธีการเชื่อมโยงพยานหลักฐานต่างๆ
อืม
เชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยให้เห็น
ครับ
เป็นรูปธรรม
อืม
ว่ามันก่อร่างสร้างตัว ทำกันยังไงนะครับ
อืม เพราะฉะนั้น
ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่คดียุ่งยาก
อืม
นะครับไม่ใช่คดียุ่งยากแต่เพียงแต่ว่ามันยุ่งยากเพราะมันไปเจอกับคนใหญ่
ฮะ อืม เส้นเงินต่างๆมันจะเป็นตัวตอบซึ่งท่านเชื่อว่าคนที่รับเงินไป อันในขบวนการนี้เนี่ยรู้จะบอกไม่รู้ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ชัดเจน ก็มันมีพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนอกจาก ตรงนี้อีกไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามี statement อย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นอีกที่ที่ยังยืนยันไปนะครับเพราะเงินน่ะมันไม่ตกอยู่กับทุกคน
อืม อืม
ญาติพี่น้องตัวเอง ของส่วนตัวลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมนักของนักข่าวนี่โดนด้วยไหมเนี่ย
ไม่เหลือ นักข่าวก็ก็เป็นเป็นคนคนหนึ่ง
ฮะ อืม
ซึ่งเข้าไปร่วมวงอยู่
อืม
ในการ สร้าง โปรโมทคนนี้ว่าเป็นเทวดาเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่โน่นแต่เชื่อไหมคุณสรยุทธ
ครับ
งานเนี่ย ทุกหน่วยของตำรวจเนี่ย มันเดินไปได้และมันก็จบได้
อืม
แล้วมันก็เป็นผลสำเร็จแต่แต่คนบางคนเนี่ยแสดงว่าเป็นเทเทวดาหรือเป็นคนเก่ง
อืม
ก็แค่ไปสวมหัวแล้วแถลงข่าว
อืม
เขาทำก็จบหมดแหละไม่มีใครเก่งนะครับ
อืม
ตำรวจทำงานได้ทุกคนคดีได้ทุกคน
อืม อืม
แต่ไปสวมหัวแล้วก็แถลงข่าวก็คิดว่าเป็นผลงานตัวเอง
อืม อืม
จริงๆเขาเดินเดินงานกันได้นะชุดที่ไปสวมเนี่ย ไม่ได้เก่งกว่าพวกผมไปหรอก
อืม
บางคนเคยทำงานมาขนาดไหนไม่เคยเคยอยู่กับ
อืม อืม
นายไม่เคยลงภาคสนามไม่เคยเดินดินนะครับ
อืมอืม
นะครับผมผมต้องเรียนอย่างนี้มันไม่ใช่คนเก่งแต่ไปโปรโมทว่าคนเก่ง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไปไล่บี้ ทำให้ตำรวจเสียขวัญและกำลังใจ ทำไมตำรวจถึง
อืม
ถึงปัจจุบันนี้ทำไมถึงไม่ค่อยอยากทำงานไม่อยากจะทำนู่นทำนี่
ครับ
เพราะมันมีคนที่ไม่มีคุณธรรม
อืม
นะครับไม่มีคุณธรรม
อืม อืม
ไปคอยไล่จับไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ไล่ ตำรวจ
อืม
ดำเนินคดี แล้วผมถามว่าตำรวจ กูก็มีเงินเดือนกูก็ไม่เดือดร้อนกูก็ทำเท่าที่กูทำ
อืม อืม
การที่จะไปช่วยคนให้ได้รับความยุติธรรม
อืม อืม
กูเดี๋ยวกูผิดมากูก็ไม่ทำดีกว่า
อืมอืม
ก็ทำได้เท่าทำ
ครับ
อย่างเงี้ยมันเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพราะเขาไม่กล้าออกมาทำงานกัน
อืม
เพราะมีตำรวจเนี่ยที่คอยไปควบคุม
อ๋อ
บางบางคน เอาเอาเอาอย่างเงี้ยอย่างอย่างเคสของ อ่าอรัญญประเทศน่ะไอ้กลุ่มลูกตำรวจน่ะ
อืม ครับ
ผมต้องตอบว่าเขาไม่มีเจตนาในการช่วยเหลือนะแต่เขาเขาเร่งทำ
อืม
ทำไปเพราะต้องการให้คดีจบ
อืม
ในคลิปก็ยังมีบอกว่า ในคลิปก็ยังมีบอกว่าเฮ้ยเราเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดก่อนมันไม่ใช่แล้ว
อืม
ผิดตัว
อืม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 
อะไรพวกนี้ คือเราต้องดูว่าตำรวจมีความจริงใจในการทำงานหรือเปล่า
อืมอืมอืม
มีเจตนาหรือเปล่าถ้าเขามีเจตนาในการช่วยเหลือก็ดำเนินคดีไป
ครับ
ถ้าไม่มีเจตนาก็ว่าไปส
อื่ม
วนตำรวจจะไปเอาถุงครอบหัวไว้แต่เขาก็ไม่ได้รัดรัดคอรัดเธอไม่ได้หายใจนี่
อืม
เขาก็แค่คุมหัวก็ผิดผิดอะไรก็ว่าไปก็คุมหัวจะไปทำร้ายร่างกายแล้วไปข่มขู่แล้วก็ว่าไปแต่ต้องบอกว่าเขาไม่มีเจตนา
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ย อีกหน่อยทำคดีอะไรเขาก็ไม่เดินเพราะตำรวจมันอยู่บนความเสี่ยงคุกกับตารางอยู่แล้วคุณสรยุทธ
ก็เหมือนว่าท่านกำลังบอกว่าเหมือนมีคนหนึ่งทำตัวเป็นเทวดาเข้าไปโน่นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตำรวจเสียขวัญกำลังใจอีก
ใช่ไปไล่จับเลยแล้วแล้วตำรวจจะเอาความเสี่ยงไปทำไมล่ะ
อืม
อ้าวต้องต้องเข้าใจนะ
ครับ
ตำรวจมันอยู่บน เท้านี่มันอยู่บนตารางอยู่แล้วอีกเท้าอยู่ข้างนอก
อืม
ถ้าถ้ากูเสี่ยงกูก็ถอยออกมากูก็เขาก็ประชาชนจะเดือดร้อนไงก็เดือดร้อนไป
อืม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 อ่ะ
ใช่ไหม
ครับครับ
เออแล้วผมเดือดร้อนแล้วผมก็ได้เงินเดือน
ครับ ครับ
ไม่เอานะตำรวจต้อง นายเป็นนายต้องคอยดูแลคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน
อืม อืมอืม
คอยให้กำลังใจ
ครับ
ถ้าผิดก็ตบเข้ามาเฮ้ยต้องทำอย่างนี้ เท่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ตำรวจพึงพอใจแล้ว
อืมอืม
ถ้ามันพลาดไปโดยที่ไม่ตั้งใจ ก็ต้องช่วยเหลือเขา
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปจ้องจับผิดต้องขยายไปวงถึง ถึงชั้นประทวนเสร็จไปรองไปสารวัตรไปรองผู้กำกับเอ้าเขาเขาไม่ได้ไปช่วย เอ้าดูผมเปรียบเทียบนะ
อืมอืมอืมคือตำรวจในพื้นที่ก็ไม่ได้ไปช่วยไอ้ตำรวจที่เป็นพ่อหรอก แต่มันไปลุก
ไม่ได้ช่วย
ใช่ไหมฮะประมาณนั้นน่ะ
ใช่ไม่ช่วยมันไม่ได้ช่วยมันเป็นมันเป็นเรื่องของเขาทำงานคดีตามปกติไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม ครับ